ก่อนนอนคืนนี้ เรามาขอบคุณร่างกายอันทรงพลังกันนะคะ หลายๆคนมักจะแสวงหาความสุขจากภายนอก ความสุขจากเปลือก ความสุขจากสิ่งที่ไม่ได้ให้พลังเขาเลย แต่สิ่งที่เขาไม่รู้เลยว่า ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา เริ่มต้นจากร่างกายของเขานั่นเอง วันนี้จะมีความหมายใดเล่า หากเรามีเงินทองมากมาย แต่ตัวเรานั้นกลับเจ็บป่วย หรืออาจจะไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้อีกแล้ว ดังนั้นเราจงสำนึกรู้คุณในร่างกายของเรา ด้วยความรัก ดุจดังเขาเป็นญาติ ดุจดังเขาเป็นครอบครัว ไม่ว่าใครบนโลกใบนี้จะจากคุณไป แต่สิ่งหนึ่งที่อยู่กับคุณตลอดเวลา นั่นคือร่างกายของคุณนั่นเอง สมอง หัวใจ มือ เท้า ปาก ตา จมูก ลิ้น กาย ใจ ทุกอย่างล้วนทำหน้าที่ของเขาเพื่อตัวคุณตลอดเวลา ขอบคุณสุขภาพร่างกายของฉัน ที่อยู่กับฉัน เพื่อฉันในทุกวินาที เธอดึงดูดแต่สิ่งดีงามให้กับฉัน อย่างต่อเนื่องตลอดเวลา ขอบคุณที่มาเป็นกัลยาณมิตรให้กัน อย่างต่อเนื่องยาวนาน เราจะอยู่ด้วยกันนะ แบบมีความสุขไปตลอดทั้งชีวิต ฉันสัญญานะ ว่าฉันจะดูแต่เรื่องราวดีๆ ฉันสัญญานะ ว่าฉันจะพูดแต่เรื่องราวดีๆ ลมหายใจของฉันจะสูบดมกลิ่นความสุขความรักแต่ด้านดี เพื่อเราทั้งคู่จะมีความสุข จนมีลมหายใจสุดท้ายของชีวิต ขอบคุณร่างกายอันทรงพลังของฉัน ขอบคุณด้วยหัวใจ